วันนี้ได้ฟังเสียงอัดเสียงธรรมซะบ้าง เพื่อ <coughs> เป็นเครื่องชโลมจิตใจของเราให้สงบร่มเย็นเป็นสุข การให้ทานมีมากมีน้อยให้ได้ทุกคนอยู่บ้าน <coughs> อย่ามาเฉยๆไม่เกิดประโยชน์ มาเรามีเท่าไรก็มาทำบุญให้ทานสมบัติจากการให้ทานเป็นของเรา บุญเป็นของเราสมบัติที่เป็นด้านวัตถุเป็นของสาธารณประโยชน์ที่เราให้ทานไปแล้วท่านจะนำไปทำประโยชน์อะไรก็เป็นเรื่องของท่าน แต่ส่วนบุญส่วนกุศลนั้นเป็นเรื่องของเราโดยตรง พอเรารับบริจาคแล้วเป็นกุศลของเราวันนี้ท่านทั้งหลายก็ได้มาบริจาคบุญกุศลทั่วถึงกัน <coughs> เริ่มต้นตั้งแต่กฐินผ่านมาแล้วนะ วันนี้ก็เป็นกฐินของวัดป่าบ้านตาด มาทอด อนุโมทนาตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เป็นกฐินหลวง วันนี้วัดป่าบ้านตาดได้มีวาสนาอำนวยพร้อมทั้งบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ได้มา ทำบุญ กฐินหลวงนะทอดกฐินหลวงในวัดโพวันนี้ <coughs> แล้วใครมีเท่าไหร่ก็ให้มาวันนี้นะให้ตามเสด็จท่านกฐินหลวงวันนี้นะจตุปัจจัยทั้งหมดที่ได้มานี้เราจะมอบเข้าวัดโพทั้งหมด ไม่เอาไปไม่เอา เว้นแต่ทองคำ ทองคำจะติดตามไป เข้าคลังหลวงตามเดิมส่วนปัจจัยอย่างอื่นแล้วก็มอบเข้าวัดโพทั้งหมด วันนี้เป็นวันเรา สร้างกุศลผลบุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา จิตใจของเราประวัติในทางบุญทางกุศลตลอดมาวันนี้สร้างแต่บุญแต่กุศลทั่วหน้ากันหมด มาจากที่ใดที่ไหนจิตคิดไปทางบุญทางกุศลเช่นมาวัดโพก็บุญกุศลพามาวันนี้นะมาจากที่ใดที่ไหนกับบุญกุศลพามามาทำบุญวัดโพวันนี้นะ ท่านทั้งหลายได้บุญเต็มหัวใจไปอย่างสบายหายห่วง บุญกุศลเต็มหัวใจแล้วสบายหายห่วง วันนี้คนบ้างเต็มไปหมดเลย ไอ้หลวงตาเรื่องเทศก็ไม่เทศบ้างอะไรนักล่ะเพราะไปที่ไหนมีแต่เทศมีแต่เทศ ทั่วแผ่นดินไทยหลวงตารู้สึกจะเป็นระดับหนึ่งในการเทศทั่วประเทศไทย นับตั้งแต่ช่วยบ้านช่วยเมืองมาเทศทางด้านเดียวเทศช่วยบ้านช่วยเมืองเรียกว่าช่วยชาติ แล้วประเทศทุกแห่งทุกหนทุกภาคเลย เทศเพื่อนำสมบัตินี้เข้าสู่คลังหลวงคลังหลวงและทำประโยชน์แก่ชาติไทยของเราเรียกว่าช่วยชาติสมบัติกระทองเขาขอวีว่าวีน้อยหลวงตากระจายออกไปช่วยชาติบ้านเมืองของเรา สมที่ประกาศออกว่าช่วยชาติช่วยชาติเราไม่ได้เก็บไม่ได้เอาปัจจัยทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายบริจาคนี้บาทหนึ่งหลวงตาไม่เคยแตะกรุณาทราบตามนี้นะ เราช่วยโลกเราช่วยจริงๆเราไม่เอาอะไรเลย เราพอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วในหัวใจของเราในการสอดแสวงหาบุญรับตั้งแต่วันบวช ที่ทำอย่างเปิดเผยก็คือตั้งแต่วันบวชมาเป็นพระบัว จากพระบัวแล้วก็เรียนหนังสือไปมาฟาดขึ้นเป็นมหาออกจากนั้นขึ้นใหญ่เป็นหลวงตาบัวเข้าใจไหมล่ะนี่ขึ้นขั้นหลวงตาบัวแล้วนะนี่นะมันน้อยเมื่อไหร่ ขั้นถึงขั้นหลวงตาบัวแล้วอย่างว่าแล้วบางคนเขายังเรียกหลวงปู่เดี๋ยวนี้ขึ้นหลวงปู่บัวนะใหญ่โตมากนะเข้าใจไหมพี่น้องทั้งหลายอ่ะนี่พาพี่น้องทั้งหลายสร้างบุญสร้างกุศลเราสร้างมาตั้งแต่บัดโน้นจนกระทั่งป่านนี้วันนี้เปิดเผยความดีงามเขาไปหา อะไรในป่าในเขาเลย หาอยู่หากินหาอะไรได้อะไรเขาว่าเขามาพูดสู่กันฟังวันนี้ได้สารบาทวันนี้ได้สารบาทเขาพูดกันได้เต็มปากเต็มคอผู้ฟังก็ฟังได้เต็มหูไม่แสลงใจ แต่เราพูดถึงเรื่องความดีความดีทั้งหลายนี่จะเป็นเครื่องแสลงใจของพี่น้องชาวพุทธเราไปหมดแล้วเหรอขอให้พิจารณา นี่เราก็เสาะแสวงหาบุญวันตั้งแต่วันบวช ตั้งแต่วันบวชเป็นพระที่แรกเริ่มตั้งแต่บัดนั้นมา <coughs> สิกขาบทวินัยคือองค์ศาสนา ไม่ได้แตะต้องตามเสด็จทำวินัยด้วยความถูกต้องดีงามเท่ากับตามเสด็จพระพุทธเจ้าทุกฝีก้าวตลอดมาในชีวิตของเราตามเสด็จพระพุทธเจ้าตลอดเวลาไม่ล่วงเกินพระธรรมวินัยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ล่วงเกินอันใดที่จะเป็นการฝ่าฝืนหรือเหยียบย่ำทำลาย พระเศียรพระพุทธเจ้านี้เราไม่ทำเราทำตั้งแต่ของดิบของดี แล้วของดิบของดีก็ปรากฏขึ้นภายในใจภายใจเรื่อยมาเรื่อยมา จนกระทั่งทุกวันนี้ <coughs> ความดีได้เต็มหัวใจแล้ว เราพูดโกโก้เขาไปหาอะไรเขาพูดได้เราไปหาอะไรมาได้บ้างน้อยเราก็พูดให้พี่น้องทั้งหลายฟัง ตามที่ได้เห็นสันทิฏฐิโกประจักษ์ใจในผลงานของตนที่บำเพ็ญมามากน้อย เราได้ทำเต็มกำลังความสามารถของเราตั้งแต่วันบวชมาอย่างเปิดเผยจนกระทั่งบัดนี้สร้างแต่ความดีงามตลอดการเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเราเรียนหนังสืออยู่7 ปี จาก7 ปีแล้วก็ก้าวเข้าสู่เวทีในป่าในเขาโดยถือหลวงปู่มั่นที่โรงงานใหญ่โตนั่นแหละเป็น <coughs> โรงงานที่ซักฟอกจิตใจของเรา แนะนำอุบายต่างๆให้เราได้ยินได้ฟังตลอดแล้วก็เพื่อปฏิบัติกำจัดกิเลสออกจากใจออกจากใจเรื่อยมา ตั้งแต่พรรษา7นั่นแหละ ว่าสจนเต็มเดียว เป็นเวลา9 ปี ที่เราปฏิบัติกำจัดกิเลส ประหนึ่งว่าตกนรกทั้งเป็น ทุกข์ยากลำบากมากก็คือการฆ่ากิเลส ฆ่าอะไรอะไรก็ไม่ยากนะ ท่านทั้งหลายยังไม่เคยเห็นความยากความลำบากให้ฆ่ากิเลสให้เราดูสักหน่อยเถอะนะฆ่าอะไรไม่ยาก แต่ฆ่ากิเลสนี่ฆ่ายากมากทีเดียวนะ ใครจะฆ่าได้ง่ายเมื่อไหร่ฆ่ากิเลสขาดสะบั้นออกไปจากใจแล้วเป็น ผู้วิเศษวิโสเช่นพอเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ถึงนิพพานทั้งเป็นนี่คือฆ่ากิเลสตายแล้วเลิศเลอ นี่เราก็พยายามฆ่ากิเลสมาตั้งแต่พรรษา7ออกปฏิบัติ <coughs> ฟังเทศน์ฟังธรรมของครูอาจารย์ไปตกนรกอยู่เป็นเวลา9 ปี ตั้งแต่พรรษา7แล้วเข้าหาพ่อแม่ครูอาจารย์บ้านฟังเสียงอัดเสียงธรรมอย่างถึงใจถึงใจจากท่าน พอออกจากท่านมาแล้วก็สละตายเลยทีเดียว เรียกว่าตกนรกทั้งเป็น ตกนรกทั้งเป็นอยู่เป็นเวลา9 ปี ตั้งแต่พรรษาได้7 ปี ฟาดกับกิเลสไปหยุดไปถอยเป็นตกนรกอยู่9 ปี ถึงพรรษา16กิเลสได้ขาดสะบั้นลงจากหัวใจบนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์วันที่5 พฤษภาคม 2493 นั่นแหละวันกิเลสขาดสะบั้นลงจากหัวใจประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่ม ตั้งแต่บัดนั้นมานี้แล้วฟ้าขาวดาวกระจ่างมาจากหัวใจครอบโลกธาตุเพราะฉะนั้นการเทศนาว่าการสั่งสอนพี่น้องทั้งหลายจึงไม่มีคำว่าสะทกสะท้านหรือญาติหรือกลัวใครไม่กลัว ทำที่เหนือโลกแล้วบรรจุเต็มหัวใจแล้วมาสอนพี่น้องทั้งหลายอย่างอาถรรพ์ชาญชัย การต้องการของดีของดีให้เราไปพึ่งปฏิบัตินี่มันมาโอ้มาอวดท่านทั้งหลายนะเวลาเราไปปฏิบัติเราเป็นเอาตายเขาว่าดีมาโอ้อวดเหนือ เราเป็นอย่างนั้นจริงๆ ถึงขั้นจะสลบสลายก็มีเพราะการสู้กับกิเลสมันสู้ยากซัดกับซัดจนกระทั่งกิเลสพังทลายเลย วันที่15 พฤษภาคม 2493 ตั้งแต่วันนั้นกิเลสขาดสะบั้นไม่มีเหลือเลยไม่มีอะไรปรากฏในใจว่าจะเกิดข้าศึกศัตรูหรือมีความทุกข์แม้ไม่สีเป็นทรายภายในใจเราไม่เคยมี ตั้งแต่กิเลสกิเลสนั่นแหละเป็นตัวสร้างกองทุกข์ทั้งหลายมากน้อยคือกิเลสพอกิเลส สุดท้ายมันขาดสะบั้นออกไปแล้วทุกข์อันสุดท้ายก็ขาดประตามกันเลยทรงบรมสุขตั้งแต่วันที่15 พฤษภาคม 2493 มาจนกระทั่งบัดนี้ท่านทั้งหลายเชื่อหรือไม่เชื่อ นี่เราหาธรรมเราหาอย่างนี้มาเล่าความดีงามให้ท่านทั้งหลายฟังเพื่อเป็นคติเครื่องเตือนใจจะเชื่อหรือไม่เชื่อ หรือว่าสู้ ลูกทุ่งลูกกรุงไม่ได้เลยแล้วสู้การทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างสามีภรรยาไม่ได้เลยถ้าไปนี่ก็ไปทะเลาะกันเรียนแต่วิชาหมากัดกันใช้ไม่ได้นะ ให้ฟังเสียงอัดเสียงธรรมความสงบความเงียบจะมีในครอบครัว <coughs> ผัวก็มีธรรมเมียก็มีธรรมต่างคนต่างมีธรรมยอมรับความผิดถูกชั่วดีของกันและกันแล้วอยู่ด้วยกันได้มนุษย์เราจะเกิดมาจากฟากฟ้าแดนดินอะไรก็ตามเหตุผลคือธรรมครอบโลกธาตุไปหมดแล้วถ้ายอมรับเสียงเหตุเสียงผลแล้วจะมีความสงบร่มเย็นอยู่กันได้จนกระทั่งวันตายไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน การทะเลาะเบาะแว้งก็คือการไม่ลงรอยกันใครก็อวดว่าดีใครก็อวดว่าดีสุดท้ายก็เป็นวิชาหมากัดกัน <coughs> ถ้ากัดไปกัดมาตัวแพ้ก็เจ็บตัวชนะก็เจ็บมาเจ็บด้วยกันทั้งสองคู่ทะเลาะวิวาทเหมือนหมากัดกันนี่แหละ เรื่องของกิเลสไปอย่างนี้ให้ฟังอรรถฟังธรรมไปแล้วให้ฟังเสียงกัน ใครพูดถูกยอมรับกัน ถ้าคนเรายอมรับกันแล้วอยู่กันได้กระทั่งวันตายไม่มีอะไรขัดข้องกันให้พี่น้องสายจำไว้นะนี่การปฏิบัติธรรมเราได้พูดให้พี่น้องสายฟัง <coughs> บวชมาได้73 74 ปีนี่แหละเนี่ยบวชเป็นพระ มาได้73 74 ปีนี่แล้ว ตั้งแต่เรียนหนังสืออยู่7 ปี ออกจากเรียนหนังสือแล้วก็เข้าป่า เข้าป่าเข้าเขาบำเพ็ญภาวนาเป็นผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วห่อบูห่อคูดนั่นแหละอยู่ในป่าในเขาหาราคาไม่ได้ ทุกอย่างลำบากเข็ญใจขนาดไหนยอมรับเพราะความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าก็คืออยู่ที่มรรคผลนิพพาน เราต้องการจะให้เราเป็นพระอรหันต์และเป็นถึงนิพพานในชาตินี้ความมุ่งมั่นอันนี้แรงกล้ามากทีเดียวความทุกข์ยากลำบากอะไรจึงไม่เป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญเพียรเพื่อฆ่ากิเลสนี้ได้เลยแล้วซัดไปอยู่ไม่อยู่ไปถอยฟาดอยู่9 ปีนี่ <coughs> แล้วกิเลสได้ขาดสะบั้นลงในพรรษา16วันที่15 พฤษภาคม 2493 บนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนครเราลืมเมื่อใดเป็นฟ้าดินถล่มเพราะกิเลสกับจิตที่มันติดพันกันมาตั้งกี่กัปกี่กัลป์ สัตว์โลกทลายตายกองกันอยู่นี่เพราะกิเลสพาให้เกิดให้ตายเพราะกิเลสขาดสะบั้นลงไปแล้วไม่มีอะไรจะมาตายกองกันดีนี่จะพูดว่า <coughs> ญาณจักบริเวณสนักอุดปานีความรู้ความเห็นอันเลิศเลอได้เกิดขึ้นแล้วแต่เราไม่ผิดดังพระพุทธเจ้าทรงประกาศท้าทายแก่เบญจวัคคีย์ว่าญาณจักปรเมสนักอุดปานีความรู้ความเห็นอันเลิศเลอได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคต อกุปปาเมวิมุตติ ความหลุดพ้นของเราไม่มีการกำเริบแล้วอายมันติมาชาติชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราตถาคตนาทิดานิปุรัปปโวต่อไปนี้เราตถาคตจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วนี่เป็นการประกาศให้เบญจวัคคีย์ทั้งห้าฟัง ผู้ที่รับฟังก็ได้สักขีพยานยันขึ้นมาในขณะนั้นคือพระอาญาโคณฑัญญะ ได้สักขีพยานคือว่าในคำบาลีท่านพูด สม่ำเสมอพูดธรรมดาธรรมดา ไม่เหมือนผู้ปฏิบัติพูดผู้ปฏิบัติมันเผ็ดร้อนพูดรู้ขึ้นมารู้อย่างเผ็ดร้อนเวลาพูดออกมาก็ออกมาอย่างเผ็ดร้อนพระอัญญาโกณฑัญญะท่านได้สักขีพยานมาจากพระพุทธเจ้าว่า <coughs> ยังกิจิสมุทัยธรรมังสัมมาตังนิโรธรรมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดานี่เป็นภาษานิ่มนวลภาษาสม่ำเสมอภาษาเป็นกลางๆสำหรับที่ปริยัติท่านแสดงออกมาแต่ภาษาของผู้ปฏิบัติที่ไปเจอกับข้าศึกศัตรูอย่างหนักอย่างหน่วงอย่างไม่เคยคิดเคยคาดเคยฝันไปเจอกันเจออย่างจังๆเวลาซัดกันก็ซัดอย่างจังๆผลเกิดขึ้นมาก็ว่ายังกิจิสมุทัยธรรมังสัมบันตังนิโรธรรมัง สิ่งใดก็ตามเกิดแล้วดับทางด้านนั้นสิ่งที่ไม่ดับคือธรรมชาติที่ท่านรู้ท่านเห็นอยู่เวลานั้น โสดาปัตติผลขึ้นแล้วนั่นแหละตัวไม่ดับคือตัวนั้นสิ่งใดก็ตามเกิดแล้วดับทางด้านแต่ธรรมชาตินี้ไม่ดับจะถึงนิพพานเป็นธรรมชาติไม่มีคำว่าดับนี่ตัวยืนยันกันนอกจากนั้นดับอะไรก็ตามเกิดแล้วดับทางนั้นแต่ธรรมชาตินี้จะถึงนิพพานไม่ดับเป็นธรรมชาตินี่ให้พากันฟังเสียเข้าใจไหมนี่แหละพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้รู้เห็นธรรมอย่างนี้แหละ เทศสอนมาจนขนาดนี้เราก็ปฏิบัติของเราเต็มกำลังความสามารถสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่มีผิดมีพลาดคำว่าศาสนาองค์เอกจะไม่มีผิดมีพลาดในการแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกเลยจึงเรียกว่าสวากขาตธรรม เราที่สวดมนต์อยู่ทุกวันนี้ก็สวากขาโตภควตาธัมโมตาละ แล้วย่นลงมาแล้วเรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วให้ปฏิบัติตามเถิดมรรคผลนิพพานคงเส้นคงวาหนาแน่นเป็นอากาลิโกทำบาปได้บาปทำบุญได้บุญ จึงเรียกว่าเป็นอากาลิโกเหมือนกันนี่เราทำไปความดีงามจะเป็นของเราตลอดไปเลยจนทั้งถึงนิพพาน พากันตั้งใจพฤติปฏิบัตินะอย่าเอาพากองทัพกิเลสไปเหยียบหัวพระพุทธเจ้าเหยียบหัวธรรมที่ท่านสอนไว้ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะ <coughs> ตีแล้วมันตีต่ำๆแล้วมันสูงมันเหยียบหัวพุทธเจ้านะไม่ใช่เล่นๆนะ มันทะนงตัว ว่าตัวเก่งกว่าศาสดาองค์เอกขั้นสุดท้ายก็จมคือพวกเราที่เก่งๆนั่นแหละ พากันตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะถ้าพระพุทธเจ้าคงเส้นคงวาหนาแน่นใครปฏิบัติเมื่อไรได้ผลตามที่ปฏิบัติไม่เป็นอื่นไปเลยจึงเรียกว่าสวากขาธรรมตรัสไว้ชอบแล้ว ให้พากันจำ นี่ก็เรามาพูดนี่พูดออกมาถอดจากหัวใจมาพูดพี่น้องสายฟัง เราไม่สงสัยมรรคผลนิพพาน แต่ก่อนเราก็หามรรคผลนิพพานเรียนหนังสือไป ว่าท่านแสดงเรื่องมรรคผลนิพพานก็สงสัยไปสงสัยไป มรรคผลนิพพานจะมีจริงๆหรือไม่นะไม่นะถ้าหากว่าเราปฏิบัติ <coughs> เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วมรรคผลนิพพานไม่มี <coughs> ตามที่สอนไว้แล้วมันก็เสียประโยชน์เสียเวลาเปล่าๆนี่ท่านผู้ใด ที่มายืนยันว่ามรรคผลนิพพานมีอยู่ <coughs> ให้เราฟังเราจะมอบกายถวายตัว ต่อท่านผู้นั้นแล้วจะปฏิบัติเอาตายเขาว่าให้ได้มรรคผลนิพพานมาครองก็เข้าถึงหลวงปู่มั่นท่านก็จี้ลงเลยท่านหาอะไร <coughs> มรรคผลนิพพานต้นไม้ภูเขาไม่ใช่มรรคผลนิพพานไม่ใช่กิเลสนี่ ก็จนกระทั่งครอบโลกธาตุดินฟ้าอากาศสามแดนโลกธาตุไม่ใช่กิเลสไม่ใช่มรรคผลนิพพานกิเลสแท้มรรคผลนิพพานแท้อยู่ที่ใจนั่นท่านว่ากันนะให้ท่านชำระโลกนี้ด้วยจิตตภาวนาพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยการภาวนาสาวกทั้งหลายตรัสรู้ด้วยการภาวนาพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเรานี่ที่เรานับถือกราบไหว้บูชาทุกวันนี้เกิดจากภาวนาไม่ใช่เกิดจากหมอนขาดเสื่อขาดนอนอยู่เฉยๆมีแต่เย็บเสื่อเย็บหมอนนอนวันยังค่ำเสื่อ ก็ขาดหมอนก็แตกใช้ไม่ได้ละ อันนี้ให้ปฏิบัติอย่างนี้ก็ได้เป็นสาระของตัวเองแล้วก็เป็นสาระของอื่นขึ้นมาดังที่เห็นนี่แหละอย่างสาวกทั้งหลายท่านว่าเป็นสาระคัจฉามิของเราท่านเป็นสาระของท่านเรียบร้อยแล้วแล้วก็ว่าเป็นสาระของโลกพระพุทธเจ้าก็เป็นสาระของโลกเรียบร้อยแล้วจึงได้เป็นสาระของโลกเราก็ทำสาระของเราให้เต็มเดียวแล้วก็ไปสอนลูกสอนหลานให้ได้ผลได้ประโยชน์ต่อไปนะอย่าอยู่เฉยๆ นี่ปฏิบัติมาอย่าง เรียกว่าเอาเป็นเอาตายเขาว่าพอไปถึงพ่อแม่ครูอาจารย์บ้านประกาศออกมาเรื่องมรรคผลนิพพานบอกว่านี่ได้นี่ได้แบมือออกมาว่าเห็นไหมมรรคผลนิพพานหรือตาบอดท่านจะว่าอย่างนั้นแหละแต่ท่านไม่ว่า เราก็ฟังถึงนั้นชัดเจนแล้วทีนี้ก็พอกลับมาจะไม่ถึงที่พักเลยว่าไงวันนี้ <coughs> เราตั้งใจไปหา <coughs> หลวงปู่บ้าน <coughs> ถ้าแสดงมรรคผลนิพพานไว้ด้วยสวากขาตธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วเราไม่ชอบไม่ชอบใจเราเราเชื่อธรรมพระเจ้าหรือไม่เชื่อเชื่อว่ามรรคผลนิพพานมีอยู่หรือไม่เชื่อทางนี้ขึ้นเลยเอาตายเขาว่าเชื่อเต็มเดียวแล้วนั่นแหละฟังเทศน์หลวงปู่มั่นมาแล้วบอกเอาตายเขาว่าเลยตั้งแต่บัดนั้นก็ตกนรกทั้งเป็น ฟาดตายเขาว่าเป็นเวลา9 ปี นี่แหละกิเลสจะได้ขาดสะบั้นลงจากหัวใจบนหลังเขาวัดดอยธรรมคีรีวันที่15 พฤษภาคม 2493 ตั้งแต่วันนั้นเปิดโลกหมดเลยโลกธาตุไม่มีอะไรปิดบังหัวใจดวงนี้ได้ที่ปิดบังก็คือกิเลส นั่นแหละตัวมันมืดมันบอดมันปิดได้หมด ภูเขาทั้งลูกมันก็ชนได้โดนได้ แต่จิตใจที่สว่างจ้าแล้วไม่โดนอะไรคือชื่อว่าบาปว่ากรรมว่าสิ่งที่เป็นภัยต่อใจแล้วไม่โดนพลิกแพลงพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงหลายสารปันโคมหลีกได้หลีกได้ทางนั้นแหละพากันตั้งใจปฏิบัตินะ เวลาที่ศาสนาคลึไปหมดแล้วเหลือล้าสมัยไปเลยที่มันยุมันทันสมัยก็คือกิเลสตัณหา ยิ่งพากันกำเริบเสบสารต่างคนต่างสร้างส่งเสริมขึ้นมาอันนั้นดีอันนี้ดีมีแต่เครื่องหลอกโลกตาบอดที่ให้ดี วิ่งตามมันนะ ฟังเสียงธรรมบ้างสิ ธรรมพระพุทธเจ้าท่านสอนท่านสอนท่านหลอกใครไม่มีหลอกใครแต่กิเลสหลอกทางนั้นมาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายของกิเลสหลอกทางนั้นธรรมนี้มาจากตระกูลใดแต่องค์ศาสนาพระองค์แรกมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบบทให้ตั้งใจปฏิบัติไม่หลอกใครมีแต่เราหลอกเรานั่นแหละ ฟังธรรมท่านแล้วเชื่อธรรมท่านแต่ไม่เชื่อเราหลอกตัวเองแล้วเชื่อตัวเองแหละทีนี้ นี่เป็นไงวันนี้เด็ดเหนื่อยนะให้นั่งภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆไม่จบ ฟังเสียงดังครอกข้อบนหมอนนั่นแหละกิเลสมันกรอบลงหมอนกรอบลงเสือเวลาจูเข้า ห้องพระที่ฟังเสียงร้องแกกแกกแกกเหมือนหมาติด อะไร เหมือนจูงหมาใส่ฝนถ้าตลาดเคยเห็นจูงหมาใส่ฝนไหมถ้าไม่เคยเห็นจูงหมาใส่ฝนมันร้องไวไปถึงบ้านเวลาฝนตกแล้วจูงหมาใส่ฝนนี่มันจะร้องแกกแกกนี่เราขี้เกียจขี้ค้านภาวนากับร้องแกกแกกเหมือนหมาตัวนี้พาเข้าใจนะถ้าไม่อยากเป็นหมาตัวนั้นอย่าร้องแกกแกกฟาดมากิเลสขาดสะบั้นลงไปเสียงร้องแกกแกกจะเป็นเรื่องของกิเลสร้องแกกแกกมันสู้เราไม่ได้ไอ้เสียงเราร้องแกกแกกแต่ก่อนนั้นหมดไปแล้วเสียงหมาจะร้องแทนร้องแกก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 ขึ้นมาพระอาจารย์มาตั้งใจปฏิบัติอย่าทำหลอกๆแหละทำเล่นๆไม่ดีศาสนาไม่ใช่พุทธเจ้าศาสนาองค์เล่นนะศาสนาองค์เอก ไม่มีใครเอกยิ่งกว่าศาสนาของเราทำธรรมมาสอนโลกเอาแต่ทำตัวขันธธรรมตัดไว้ชอบแล้วแต่แล้วทั้งนั้นทุกขั้นทุกภูเขาทำจนกระทั่งถึงนิพพานไม่มีธรรมโกหกแฝงอยู่เลยแต่เรามันมีแต่กิเลสตัวโกหกถ้าจะประกอบความภาคความเพียรไม่อยากทำให้กิเลสหลอกเอาหลอกเอาหลอกเอาสุดแท้แล้วตายเปล่าพอตายแล้วก็ นิมนต์พระมากุศลธรรมมา อยู่ใน อะไรนะตั้งแต่เวลามีชีวิตอยู่ไม่สนใจนั้นเวลาเข้าในโลกผีแล้วนั่นจึงนิมนต์พระมากุศลธรรมากุศลธรรมาหลวงตาบัวก็ถูกเขานิมนต์ไปกุศลาเหมือนกันแต่ก็ไปตามเขาเขาว่ากุศลา ยายที่ตายแล้วไปไหนได้วะ อีตาที่ตายแล้วไปไหนได้ตัวเองก็ไม่รู้ว่าตายแล้วจะไปไหนแล้วจะไปถามเขาอื่นให้รู้ได้ยังไงมันไม่รู้นะให้ถามตัวเองเถอะตั้งแต่บัดนี้ ฟาดลงไปสร้างบุญสร้างกุศลเมื่อสร้างบุญสร้างกุศลหัวใจแล้วนี้ไม่ต้องถามใคร มันจ้าอยู่ในหัวใจพูดชัดๆอย่างเรานี่เราไม่สงสัยเรื่องตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนหายสงสัยแล้วตั้งแต่กำดำกำขาวมาออกปฏิบัติทีแรกล้มลุกคลุกคลานตั้งสติไม่อยู่น้ำตาร่วงอยู่บนภูเขาเราก็เคยมาเล่าให้พี่น้องหลายฟังสู้ กิเลสไม่ได้กระแสกิเลสมันรุนแรง กระแสของอรรถของธรรมของสติปัญญาไม่ทันสู้มันไม่ได้ล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลวน้ำตาร่วงอยู่บนภูเขานั่นแหละที่เป็นทำให้เกิดโกรธเกิดแค้นเกิดแค้นในกิเลสภายในตัวของเราเป็นธรรมนะเกิดแค้นโกรธแค้นในผู้หนึ่งผู้ใดเป็นบาปเป็นกรรมทางนั้นแต่เวลาโกรธแค้นในกิเลสซึ่งเป็นภัยต่อตัวของเราเองโกรธแค้นตรงนี้เป็นบูมาระฟัดกับกิเลสขาดสามารถลงไปด้วยความโกรธแค้นอันนี้แหละจำเอานี่ได้ชนะกิเลสตัวนี้แหละตัวน้ำตาร่วงบนภูเขา โกรธแค้นในกิเลสอยู่ในหัวใจฟัดกันแล้วจนกระทั่งกิเลสพังเลยทีเดียวตั้งแต่นั้นมาไม่มีกิเลสตัวใดจะมาทำให้โกรธให้แค้นอีกเลยหมด นั่นจำได้ไหมถ้าพุทธเจ้าสอนโลกให้บริสุทธิ์มันทำไมจึงไม่บริสุทธิ์ก็เราไม่ทำมันก็ไม่บริสุทธิ์ถ้าทำไปตามพระพุทธเจ้าแล้วบริสุทธิ์ไม่ต้องสงสัยศาสนาเอกไม่เคยหลอกใครลวงใครนะสวากขาตธรรมสวากขาโตภควตาธัมโมตรัสไว้ชอบแล้วเอาเดินตามนี้เถอะนะ จะไม่ไปไหน จะถึงนิพพาน ถ้ากำลังวังชาสามารถจะถึงนิพพานได้พากันจดจำบรรดาพี่น้องทั้งหลายวันนี้มีโอกาสอันดีได้มาเทศให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายฟังเราเทศสอน คนก็มามากต่อมากถ้าพูดถึงเรื่องพระในประเทศไทยรู้สึกจะไม่มีใครเทศมากยิ่งกว่าหลวงตาบัว เริ่มตั้งแต่การช่วยชาติบ้านเมืองที่จะล่มจมลงปี 2540 เราก็อุตส่าห์พยายามประกาศตนเป็นผู้นำพี่น้องทั้งหลายสมบัติเงินทองเข้าของมีเท่าไหร่นำเข้าคลังหลวงคลังหลวงส่วนธรรมนี่เข้าสู่หัวใจคนเข้าสู่หัวใจคนเรื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้เรียกว่าช่วยชาติช่วยทางด้านวัตถุก็ช่วยช่วยทางด้านจิตใจเพื่อให้ธรรมเข้าสู่จิตใจก็ช่วย มาเรื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้เดี๋ยวนี้ก็ช่วยหรือไม่ช่วยท่านทั้งหลายฟังเอาที่ละ สอนอยู่เวลานี้ ให้จะไปเชื่อตั้งแต่กี้เนี่ยไปพากันจมกันหมดละให้เชื่ออรรถเชื่อธรรมบ้างจะเป็นคนดีในวันต่อไปวันต่อไปโดยลำดับนะ เทศไปเทศมาก็ธาตุขันธ์มันก็อ่อนแต่ว่าจะเอาขยับขึ้นไปจะให้มันจะให้จะ5 ชั่วโมงเทศจึงจะจบที่ไหนได้เดี๋ยวนี้มันอ่อนแล้วยังไม่ถึงชั่วโมง ธาตุขันธ์อ่อนแล้วเพราะฉะนั้นจึงขอยุติการเทศนาว่าการแสดงธรรมมาให้พี่น้องทั้งหลายฟังในวันมงคลวันนี้ก็นับเป็นผลประโยชน์การทำบุญให้ทานเราก็ได้ให้ทานทุกคนไม่ขาดทุนสูญดอกเนี่ยมาเรานี่ใครไม่ได้ทานมีไหมถ้าใครไม่ให้ทานให้เอามาให้ทานเดี๋ยวนี้ ผู้ที่ให้ทานแล้วเขาได้แล้วเขาไปแล้วเราไม่ให้ทานปากขาดทุนสนปนกันอยู่นี่กับเขาไม่ได้นะเขามีกำไรเขามีกำไรเราเป็นคนขาดทุนคนเดียวใช้ไม่ได้ใครยังไม่ได้ให้ทานให้รีบให้ทานจะไม่ขาดทุนเหมือนเขาแล้วไปด้วยความสงบร่มเย็นนะเอาละการเทศนาว่าการวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เรื่องชาติเรื่องการ เรื่องเวลาขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายโดยทั่วกันเถิด